สรุปข่าวเศรษฐกิจเข้าใจง่าย ในไม่กี่นาที รู้ไว้ไม่ตกข่าวค่ะ
เศรษฐกิจอาเซียนล่าสุดนะครับเอ่อเราจะเน้นไปที่ช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงครึ่งแรกของปี สองพันยี่สิบห้า วันนี้เรามีข้อมูลจากหลายแหล่งที่น่าเชื่อถือเลยครับ จะมาสำรวจประเด็นสำคัญสำคัญอ่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องการบริโภคในประเทศ เศรษฐกิจดิจิทัลที่กำลังบูมมากๆ นโยบายรัฐ แล้วก็เรื่องการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน หลักๆ ก็จะดูใน ห้า ประเทศสำคัญสำคัญครับ มีไทย เวียดนาม อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ แล้วก็มาเลเซีย เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือเออสกัดเอาประเด็นสำคัญออกมาให้เห็นภาพชัดๆ ว่ามีอะไรเหมือนอะไรต่างกันบ้าง แล้วก็อะไรเป็นปัจจัยขับเคลื่อนเศรษฐกิจในแต่ละประเทศณตอนนี้นะครับ งั้นเรามาเริ่มกันที่เรื่องใหญ่ก่อนเลยดีไหมครับ การบริโภคภายในประเทศ
ได้เลยค่ะ
สำหรับประเทศไทยเนี่ยข้อมูลจาก World Bank ก็ชี้ว่าเศรษฐกิจปี หกสิบเจ็ด เนี่ยพึ่งพาการบริโภคภาคเอกชนกับการท่องเที่ยวเป็นหลักเลยครับ
อือหือ
แต่ว่าเอ่อดูเหมือนโครงการกระตุ้นอย่างกระเป๋าดิจิตอลที่แบบตั้งเป้าว่าจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากเนี่ยกลับใช้ได้จริงแค่บางส่วน แล้วก็ดูจะล่าช้าไปด้วยนะครับ
ค่ะ ก็เลยอาจจะยังไม่เห็นผลชัดเจนเท่าที่คาดหวังไว้
ใช่ครับทำให้การบริโภคอาจจะยังไม่ได้คึกคักเท่าที่ควร เออซึ่งมันค่อนข้างตรงกันข้ามกับเวียดนามเลยนะครับ ที่นั่นเนี่ยการบริโภคฟื้นตัวชัดเจนมาก
อือหือ ตัวเลข จี ดี พี ปี สองพันยี่สิบสี่ โตต้อง เจ็ดจุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ยคะ
ครับ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเขาเอ่อลด วี เอ ที สินค้าจำเป็น แล้วก็มีการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำด้วย ก็เลยดันยอดค้าปลีกโตไปถึง เก้าเปอร์เซ็นต์เลยอะ
อืม จุดนี้น่าสนใจนะคะ คือความแตกต่างของผลลัพธ์จากมาตรการกระตุ้นของแต่ละประเทศเนี่ย
ครับผม
ขณะที่เวียดนามดูเหมือนจะได้ผลดีมาก แต่พอเราหันไปมองที่อินโดนีเซียเนี่ย การใช้จ่ายภาคครัวเรือนกลับชะลอตัวลงนะคะ ในช่วงไตรมาส สอง ปี สองพันยี่สิบห้า ทำให้ จี ดี พี โตแค่ สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์เอง ซึ่งถือว่าต่ำสุดในรอบเกือบ สี่ ปีเลย จนรัฐบาลต้องออกแพ็กเกจมากระตุ้นเพิ่ม
โอ้เหรอครับ
ค่ะ ส่วนฟิลิปปินส์กำลังซื้อกลับค่อนข้างแข็งแกร่งนะคะ เศรษฐกิจปี สองพันยี่สิบสี่ โต ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเงินเฟ้อมันเริ่มคลี่คลายลง
อืม ดีเลยครับ
แล้วก็ในมาเลเซียการใช้จ่ายครัวเรือนก็ยังเป็นเหมือนเอ่อพระเอกหลักที่ขับเคลื่อนเศรษฐกิจในไตรมาส สี่ ปี สองพันยี่สิบสี่ ให้โตได้ถึง ห้าจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ค่ะ
โอ้แต่ละประเทศนี่ภาพต่างกันเหมือนกันนะครับ แล้วเอ่ออะไรพอจะเป็นปัจจัยเบื้องหลังที่ทำให้กำลังซื้อแตกต่างกันขนาดนี้เหรอครับ
เป็นคำถามที่ดีเลยค่ะ คือส่วนหนึ่งก็อาจจะมาจากประสิทธิภาพของกลไกภาครัฐเองนะคะ ในการส่งผ่านนโยบายกระตุ้นเศรษฐกิจลงไปสู่ประชาชนจริงๆ หรืออาจจะเป็นเพราะโครงสร้างเศรษฐกิจของแต่ละประเทศ ที่แบบว่าพึ่งพิงการส่งออกกับการบริโภคในสัดส่วนที่ไม่เท่ากันนะคะ พอกระตุ้นไปการตอบสนองมันก็เลยต่างกันไป
อ๋อ เข้าใจเลยครับ มันมีหลายมิติเนาะ โอเคครับ ถัดมาเป็นเรื่องที่กำลังมาแรงมากๆเลย เศรษฐกิจดิจิตอลกับฟินเทค
ค่ะ เรื่องนี้ก็ฮอตฮิตกันทั่วภูมิภาคเลย
ใช่ครับ อย่างที่ไทยเนี่ยถือว่าโดดเด่นเลยนะ มูลค่าเศรษฐกิจดิจิตอลหรือ จี เอ็ม วี ที่เขาดูกันเนี่ย ปี สองพันยี่สิบสี่ โตไป สิบ เก้าเปอร์เซ็นต์แตะ สี่หมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
โห เยอะมาก
ครับ แล้วก็ฟินเทคบ้านเราพอระดมทุนได้น่าสนใจด้วยนะครับ ขณะที่เวียดนามอีคอมเมิร์ซก็ร้อนแรงไม่แพ้กันเลย อย่างตลาดสดออนไลน์อย่างเดียวเนี่ย ปี สองพันยี่สิบสี่ มูลค่าก็ทะลุ สองหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์ไปแล้ว
อือหือ ถ้าเรามองภาพรวมทั้งภูมิภาคเลยนะคะ ก็จะเห็นเทรนด์ไปในทิศทางเดียวกันนี่นะคะ แต่ก็จะมีรายละเอียดที่ต่างกันไปบ้าง อย่างในอินโดนีเซียเนี่ย ธุรกรรมดิจิทัลก็คาดว่าจะโตอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบห้า
ครับ
ส่วนฟิลิปปินส์เนี่ย การชำระเงินอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-payment ก็ทะลุเป้าไปแล้วนะคะ ที่ ห้าสิบสองจุดแปดเปอร์เซ็นต์ในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วก็มีธนาคารดิจิทัลไปแล้วถึง หก แห่ง
โห ตั้งหกแห่งเลยเหรอครับ เยอะเหมือนกันนะเนี่ย การที่มีธนาคารดิจิตอลเยอะขนาดนั้นในฟิลิปปินส์มันสะท้อนถึงอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าครับ แบบความพร้อมด้านกฎระเบียบ หรือการยอมรับของผู้บริโภคที่นั่น
ก็เป็นไปได้ทั้งสองอย่างเลยค่ะ อาจจะสะท้อนทั้งความต้องการของผู้บริโภคที่สูง แล้วก็กรอบกติกากฎระเบียบที่ค่อนข้างเอื้ออำนวยด้วย ส่วนที่มาเลเซียเขาก็มีโครงการมาเลเซียดิจิทัลที่แบบว่าผลักดันเรื่องนี้จริงจังมาก เพิ่งอนุมัติเงินลงทุนด้านดิจิทัลไป สิบหกจุดสอง พันล้านริงกิต ในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เอง
อืม
แล้วก็ระบบ คิว อาร์ Payment กลางของเขาอย่าง DuitNow คิว อาร์ ที่ใช้กันแพร่หลายมาก ก็เติบโตเร็วมากเลยค่ะ แล้วก็มีธนาคารดิจิทัลแล้ว สาม แห่งเหมือนกัน
ครับผม
คือทั้งหมดเนี้ยมันก็เป็นการเปลี่ยนผ่านสู่ดิจิทัลที่เกิดขึ้นพร้อมๆกันทั่วทั้งภูมิภาคละค่ะ แต่ว่าอาจจะมีจุดเน้นหรือว่า speed ในการพัฒนาที่แตกต่างกันไปบ้าง
ชัดเจนเลยครับ ขอแต่เรื่องการเปลี่ยนผ่านพลังงานสั้นๆนะครับ อย่างที่เวียดนามเนี่ยเห็นว่ามีการออกกฎหมายไฟฟ้าฉบับใหม่มาเลย
ใช่ค่ะ
เน้นส่งเสริมพลังงานหมุนเวียน ตั้งเป้าให้โซล่าร์กับลมเนี่ยมีสัดส่วนมากกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ภายในปี สองพันห้าสิบ โน่นเลย
เป็นประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันสามสิบสี่ แล้วก็ประกาศยกเลิกแผนที่จะสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินใหม่ๆไปแล้วด้วย
โอ้ดีเลยครับ
ส่วนฟิลิปปินส์ก็ตั้งเป้าไว้ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม แล้วก็อยากให้มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยแปดสิบสาม ค่ะ ก็สะท้อนเป้าหมายร่วมกันของภูมิภาคเนาะที่จะมุ่งสู่พลังงานสะอาดมากขึ้น
ครับผม
สุดท้ายจริงๆแตะเรื่องนโยบายรัฐกับภาคบริการนิดหน่อยนะคะ นโยบายรัฐนี่ก็ดูหลากหลายมากเลย
ใช่ครับ แต่ละประเทศก็มีแนวทางของตัวเอง
อย่างไทยนี่ก็จะเน้นกระตุ้นการคลังเป็นหลัก เวียดนามก็ใช้ลด แวต กับขึ้นค่าแรง ฟิลิปปินส์ก็ไปเน้นปรับปรุงระบบภาษีส่งเสริมการลงทุน
อือหือ
ส่วนมาเลเซียเลือกแนวทางที่น่าสนใจคือลดเงินอุดหนุนบางตัว แต่ว่าไปเพิ่มงบส่งเสริมด้านเทคโนโลยีแทนค่ะ ก็ทำให้เห็นแนวทางที่ต่างกันชัดเจนเลยนะคะ ระหว่างการเน้นกระตุ้นเศรษฐกิจในระยะสั้น กับการพยายามรักษาวินัยทางการคลังในระยะยาว แล้วถ้าดูภาคบริการอย่างการท่องเที่ยวเนี่ยเออเวียดนามนี่ฟื้นตัวได้น่าทึ่งมากเลยนะคะ ปี สองพันยี่สิบสี่ นักท่องเที่ยวเกือบ สิบเจ็ดจุดห้า ล้านคน
โอ้โห เยอะมาก
มาเลเซียก็ทำได้ดีค่ะ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ได้เกิน ยี่สิบห้า ล้านคนไปแล้ว ขณะที่ไทยการฟื้นตัวของนักท่องเที่ยวอาจจะยังดูค่อยเป็นค่อยไปกว่าเพื่อนบ้านนิดหน่อยนะคะ
ครับผมก็สรุปภาพรวมวันนี้นะครับ เศรษฐกิจอาเซียนเนี่ยฟื้นตัวในจังหวะที่แตกต่างกันจริง ๆ บางประเทศอย่างเวียดนาม ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย ก็ดูจะมีกำลังซื้อในประเทศที่แข็งแกร่งมากๆ ช่วยขับเคลื่อนไปได้
อืม ค่ะ
ขณะที่อินโดนีเซียกับไทยก็อาจจะเผชิญความท้าทายที่ต่างกันออกไป แต่ว่าเอ่อสิ่งที่เห็นพ้องกันหมดเลยก็คือการเติบโตแบบก้าวกระโดดของเศรษฐกิจดิจิทัลทั่วทั้งภูมิภาคเลยนะครับ ควบคู่ไปกับความพยายามที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่พลังงานสะอาด แล้วก็การดำเนินนโยบายรัฐที่หลากหลายมากๆ เพื่อรับมือกับสถานการณ์ปัจจุบัน
ค่ะ ซึ่งประเด็นที่น่าสนใจมากๆ ก็คือความเชื่อมโยงที่มันซับซ้อนนะคะ ระหว่างเรื่องของอุปสงค์ในประเทศ การปรับตัวเข้าสู่โลกดิจิทัล แล้วก็นโยบายของรัฐบาล ว่าปัจจัยเหล่านี้มันส่งผลต่อทิศทางเศรษฐกิจของแต่ละประเทศยังไง แล้วก็เอ่ออะไรคือปัจจัยพื้นฐานจริงๆ ที่อาจจะอธิบายความเร็วในการฟื้นตัว หรือว่าความเร็วในการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาปรับใช้ที่มันแตกต่างกันขนาดนี้ได้
ครับ เป็นคำถามที่น่าคิดต่อมากๆเลย แล้วก็ขอทิ้งท้ายด้วยคำถามให้ลองไปขบคิดกันต่อนะครับว่า จากแนวโน้มต่างๆ ที่เราเห็นกันวันนี้เนี่ย ดุลยภาพทางเศรษฐกิจในอาเซียน มันอาจจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรได้บ้างในอนาคต โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราพิจารณาถึงความเร็วที่มันแตกต่างกันมากๆ ในการเปลี่ยนผ่านทั้งสู่โลกดิจิทัล แล้วก็พลังงานสะอาดของแต่ละประเทศครับ
ขอบคุณที่รับชมค่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตามรู้ไว้ไม่ตกข่าวแล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ